ยีหนอก็ ประมาณว่า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หยอง
<laughs>
ชิบหายแล้ว
<laughs> ยีหนอเหมือนประมาณว่า แบบยังไงอะ <laughs> อธิบายไม่ถูกอะ
ยังไง
ยีหนอก็แบบ
ก็แบบ
ก็แบบไม่เฟี้ยวอะมันไม่เฟี้ยวอะ
อ๋ออีไม่เฟี้ยวอ่ะโอ้
มัน มันไม่คือป่ะ
เออ เออยีหนอมันไม่เฟี้ยวอะไม่เฟี้ยวอะ
โอ้
เฮ้ยโดดแล้วตีมัน ยิงอีกลูกหนึ่งโอ้โห สามลูกแกตีไปแววใจเย็น อย่าเอ้ยตั้งผัวโอ้โหสามหมัดแรกโอโรสหัวที่ไหน นี่ไงขวาต่อสุดยอดไปเลย
โอ้แหลก
นี่ไง สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงก่อนสวัสดีมึงแบนก่อน
<laughs> เฮ้ยผมแบนสเกล
แบนวาเดนไปเลยแม่ง
ผมเกลียด
แบนวาเดนไปแล้วคุณแบนฟินไหม
สเกลแม่ง
แบน
อ้าว
ฟินแบนได้หมด
อ้าวไม่มีใคร
เฮ้ยชิบหายเดวอเลอร์
เอาไอตัวข้างล่างไม่มีใครแบนเลยไหม
เฮ้ยเดโวเดี๋ยวผมถ้าเล่นถ้าเล่นเดโวได้เนี่ย
ดิโว
เล่น Prisoner
น่าจะโดนแบนไม่โดนเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดโว
เฮ้ยผมเล่น Prisoner เอง
พิเซเนอร์เดโว
เดี๋ยวผมเล่นเอง
ท่านผู้ชมครับดูการกดแบบ
ผมผมผมช่วยเลือก
เอจีเก้าเก้า
ช่วยเลือก
กูได้ปะวะ
ไม่ได้ตัวนะ
ได้ได้
อ้าวแม่ง
ไอทีมมันเอาเดโวไปว่ะ
โอ้โห
ทีม
โอ้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะโอ้เฮ้ย
สู้
แคดี้มาโลด
ผมยังมีลิง
เฮ้ย
ตัวในตำนาน ไม่รู้อะไร
แคดี้เราจะฝาก
เออได้อยู่
พี่เด พี่เด อ้าวเขาไม่ตอบผมด้วยคุณคุณเจคุณเจต้องแทงนะ
ต้อง
ผมแท้งเหรอ
ใช่แล้ว
นะครับ
ได้จัดให้
ไม่เล่นสายตีนะ ขอแบบ ไฟกับเดโวอ่ะ
แบบใช้บ้าแบบ
อ๋อ
เอา
เดโอดึงมากูดึงกลับไม่เอาไม่ไส้ขาดเลยอะแบบประมาณ
กำปั้นทุบมัน
เฮ้ยเราแบบต้องเล่นแบบวางแผนไว้คุณ
เอาไงครับ
วางแผนนะ
เฮ้ยแบบ อิโรเนียใช่ป่ะไปยืนล่อกระชากใช่ไหม พอพอพอแม่งกระชากไปใช่ไหมมันก็มารวมกันใช่ไหมแบบลุมอ่ะ
<laughs> อืม อ่า
เดี๋ยวผมลากมาเป็นกลุ่ม
โอ้แผนนี้เด็ดเลยคุณ
เอาเอา แผนเด็ดเลยอ่ะ
เด็ดเลยครับเหลือจะให้
เครียดมาก
ต้องต้องเป็นเอโลเดียเท่านั้น
โอ้ยแหลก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  เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับกูนะ
มัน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 ต้องให้ตัวมันต้องให้ตัวถึกๆหน่อยไปล่อ
ใช่เอโลเนียนี่ก็ถึงนะเฮ้ยไม่ยับ
อ๋อเนี่ยผมเนี่ยคือ นี่เรายังไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะช่างแม่งอะดูชื่อตัวเองครับ
อ่าครับ ดูชื่อกันเอาเองนะ
ไม่การเกินนู่นนี่นั่น
แนะนำตัวอะไรทั้งนั้น
ก็มีสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรตกใจหมดโอ้โห
ฟาร์ม
ฟาร์ม
เมื่อกี้
อะไรมิดวอลฟาร์มมิดวอลเขาไม่ฟาร์มความหวังตอนนี้นะ
เดี๋ยวตอนนี้
อะไรเดโว
จะฟัง
นี่
ว้าว ไม่ได้แดกอุ้ย
นี่ ไอ้เหี้ย
เอ้า ขอโทษ
แล้วไง
มีก๊อกสอง
ไม่กล้าหรอก
มาก
มันไม่กล้าหรอก
เนี่ยมันมีก๊อกสองเมื่อกี้
เอาไปแดก
เออคุณรู้จักเทพทอป่ะครับ
หลอกเล่น
เนี่ยเป็นสิทธิ์
ไม่หรือว่าพี่มันหล่อเล่นนะ
เป็นรูปของ
ปึ๊บ
เฮ้ยพี่เดไปพี่เดตี
ลูกของเทพทอ ไม่ได้แดกผมหรอก
น้องไม่สวยเลยน้อง
แมทริก
ผมอ่ะดิจิตอลเฮ้ยลูน
โอ้ที่
ลูนอะไรแล้ว อย่าเสี่ยงกับลูน มันเป็นตัวล่อใช่ไหมเจอ
แล้ว
จุดกระชาก
ไม่แน่จริงอย่ามาเอา
อีเอาไปช็อตไปมึงเอาช็อตไป
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเอ็นเนี่ย
แข่งแล้วแข่งแล้ว
ช็อตเลยเอ้ยหวาดโง่โง่
อุ้ยผ่าน
แล้วใครอ่ะ โอ้โหพีเดพีเดได้เสียว
มันจะกระโดดมันจะกระโดดมันจะกระโดด
หัวดึงหัว เฮ้ยทำไมมันท้าทาย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้วมึงกระโดดเหรอมึงกระโดดเหรอเมื่อกี้ไม่ได้ลาดครับคือมือมันพอดีเลยครับจังหวะพอดีทุกอย่างลงตัว
มึงเล็งอยู่ตั้งนาน
อะไรมันทุกอย่างลงตัวหมดเลย
ใช่ทุกอย่างลงตัวหมด
ไปไหนไปไหน
โอเคโอเคถือว่าไม่ได้ละ
ไปไหน
ทุกอย่างลงโอ้โห
โอ้ย ใครดึงไปใครดึงไป
เฮ้ยผมรีมานาให้แล้ว
โดนแล้วพีเดโดนแล้ว
ทีดีโดนอีกแล้ว
พีเดหนีตีนเอ๋วิ่ง โอ้โหตายห่า
จะว่าเทพชายแล้วครับ
ตอนนี้ปี
ไว้ดูอาการแล้ว
ลูนครับลูนครับลิงไปเก็บ
ลิงลิงเก็บ
เอาไปดิ
ไม่เก็บอ่ะ
ไม่เก็บ
ไม่ให้กระชากอะไรมึงกระชากอะไรไอ้สัตว์
บอกแล้วเกมนี้ เน็ตถ้าอย่างนี้ก็ถ้าถ้าไม่มั่นใจจริงมึงเล่นไม่ได้ครับเน็ตไอ้เหี้ยตัวชิบหาย
นั่นไง นั่นไง
นี่ไงเห็นไหม
เฮ้ยดึงมาดึงมา
บอกแล้วมันเป็นเทคนิค
ดึงมา ดึงมาฉันแข็งแล้วแข็งแล้ว
นี่ไง นั่นไงมันไม่แข็งด้วย
โหดมากผมตอนเนี้ย
เฮ้ย slow มากเลยอ่ะจอร์ด
ไอ้โหดเถอะ รีมานะรีมานะ
จอร์ดมัน slow มากเลย
รีมานานแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย อ้าว
เหี้ยแม่งเน็ตเน็ตกระตุกว่ะ
ไอ้มันไปได้
พี่เดมึงโง่อ่ะไอ้ไฟเล่นเหมือนคนดิ
carry ทีม
เหี้ย
carry ทีมฉัน
นั่นไง
หนักใจเหลือเกิน
เอ้ยอะไรวะเห็นไพ่ใครไหลเมื่อกี้
มาให้หมดเลยมาให้หมดเลย
แทนอุ้ย เฮ้ยอะไรวะเห็นไพ่ใครไหลมึงเข้ามามีสปิริตใครจะมาดูเกมกูอีก
ผมถอยก่อนนะผมถอยก่อนนะ
เข้ามาเลย
เริ่มมีกลิ่น
โอเคตอนนี้น่าจะได้รองเท้ากับ เอ้ยยังไม่ได้รองเท้า
ตอนนี้ผม
เดี๋ยวจะขอรีมานารองเท้า
รองเท้ายังไม่ได้อีกเหรอ
ตอนนี้ได้รองเท้าแล้วนะอุ้ย
ไม่ขอรีมานาก่อนไง ลิงโดนย่างเลยตอนนี้
แม่งแต่ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
รู้หมาย
ผมอมตะขอบคุณมากใครรีเลือดให้ใช่ผมอมตะ
อมตะด้วย
เดี๋ยวดูเกมเนี่ย
โอเคบูทแดงได้มาแล้ว
ได้บูแดงเหมือนกัน <laughs> ฮุกดิฮุก
ตอนนี้จะเล่นแบบไม่ตัดนะครับขี้เกียจตัด อุ้ย
นี่ไง
เอาอีก
พีเดกูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยพีเดเนี่ย
เยอะ
พีเดขอบคุณพระเจ้า เอ้ยไม่ได้ล้านอีกกู อารมณ์เสียวัยรุ่นเสก
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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  ออกมา
ยิงไป เอาดิเอาดิถึงจะไม่สวยแต่ทำให้แข็งได้นะจ๊ะ
เอาไงดี เอามาวิ่งเข้ามาทำไม
เอาเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ลานะ
เมื่อกี้มันบอกเฮ้ยเอาไปให้มันฆ่าหน่อยแล้วแม่งมันจะคอน
เมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ที่มันแจกไงมันกเราคอน
เมื่อกี้ไม่ได้ลาใช่ปะ
อ๋อ
อ๋อใช่
ใช่
อ๋อ มันให้ โอ้เป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจนะฮะ สังคมต้องช่วยเหลือเขานะ
เอาไอ้ คนละ
เกิดอะไรขึ้นอีกครับเนี่ย
เอ้ยพามเอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
จะกลับกูอย่าชิบมาแล้วกูเยี่ยไม่เยี่ยทำไม
แล้ว
เอ้ยเอา engineer ก็ได้ engineer ก็ได้
Engineer
เนี่ย
ไอ้ไฟ
คือแม่งคือตอนแรกกับผมจะปล่อยอันติ แล้วแม่งมันโดดข้ามไป
ห้าวิเหมือนห้าวันห้าวิเหมือนห้าวัน
แล้ว แล้ว แล้วคือจะกลับ
เฮ้ยเกือบโดนฮุก
จะกลับมาเว้ยแล้วย้อนกลับ
ยก ยกร้อยยก
เอ้ยอะไรเกิดขึ้น
เอ้ย
เฮ้ยอาบาดอน
อะไรไอดอน
นาผมหมดว่ะคุณ
น้องดอน
ผมรีให้แล้ว
อือหือ
คุณให้มา
มาดิ
อ้าวกำ
อีกแล้วเหรอวะ
กระชากตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวล่อ
ไงต้องว่าตัวสองตัวแบบ
นี่ นี่
อืมไหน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 
ไปไหน
ดูเกมดูเกม
โอ้ยโดนห้าวินานเหลือเกินห้าวิยังกับห้าวัน
เน็ตแม่งโคตรแหลกเลยเฮ้ย
อุ้ย นี่ไงล่ะ
ลิงโดนแดก
โอ้โหลิง
ดู สงสารเขานะครับ
ลิงเกรียมเลยนะโอ้เดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งรู้ เดี๋ยวแม่งรู้
เราก็เราก็ต่อไปครับ skill อุ้ยไอ้ยี่อีกแล้วหรือวะ
เขาเรียกตัวล่อตกเบ็ดตกเบ็ด
เรียกแม่งสามรอบติดเลย
เชี่ยแม่งโดนสี่วิได้ไงวะงก
บอกแล้วว่าเกมนี้ต้องหัดเป็นตัวล่อที่ดี
นี่ไง พีดี เปี้ยงมัน
เห็นปะ
นี่เขาเรียกว่า last shot
เขาเรียกว่าช็อก
ช็อก
กูไม่เลดและสัตว์คุย <laughs> พี่เดบอกเงี้ยทำไงอ่ะ ช็อกดิ
น่าสงสารเขานะครับ
เป็นช็อตที่น่าสงสารนะช็อตก็ขอไว้อะไร
น่าสงสารเขานะครับ รักกัน
ไม่เอาอย่างอน
ใจอย่างเงี้ยนะ
ด้วย
ไม่ไม่ตลกอย่ามันไม่ตลกคุณ
มีเด็กอย่างงอนโอ้ยอย่างไม่ได้มันตลกนะเว้ย
ไม่ใช่เอ้ยมันไม่ใช่เรื่องตลกหรอกเว้ย
ดูก็มี
เออ
เออไม่ได้ไม่ได้มันตลกนะเว้ย
มันไม่ใช่เรื่องตลก
ก็คือ อุ้ย
<laughs> อ้าว
พี่เดฟไอ้ชิบหายพี่เดฟอย่าแย่พี่
อ้าว
นี่ไง
นี่ไงที่กลัว
นี่ไงที่กลัว นี่ไงที่กลัว
นี่ไง
นี่ไง
อะไรแล้ว
คุณผู้ชมผมชนให้แล้ว
เอาตายห่าตรงไหนปะ
โดนอะไรบ้างวะเนี่ย
เก็บทั้งหมด
โอ้โหค่าล้านสองพัน
Hell to new world
เฮ้ย
ยัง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 
ผมว่าผมผมว่าเหมือนเขาเห็นรอจังหวะอะไรโธ่
ไม่ตะ
ไม่น่าล่ะ
ตะกี้ตะกี้ผมผมมือลั่น
มือลั่น
ไม่ได้ลั่นแม่งตั้งใจอะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัว
เพื่อนตรงเพื่อนตายนี่ไม่สนไม่จะคิวก่อนอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้ผมวิ่งหนีตีนออกมานะ
พี่เดหนีไปฟาร์ม
พี่เดไปฟาร์มนะตอนนี้นะก็ของไม่มีนะเขา ตอนนี้
พี่เดบอกกูไม่ตลกนะ
พี่เดบอกกูไม่ตลกนะสัตว์
จะเล่นอ่ะดูด้วยนะเขาไม่ตลกเข้าใจ
ไปไหนเซ
เออ
ป่ะ พีเดเขาไม่ใช่คนตลก
ให้รีมานาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าปันอย่าปัน บอกแล้วอย่าเล่นกับลิงมึงก็อย่าเล่นกับลิงเข้าใจไหมแทงแม่งดีเลยดีไหมเนี่ย
ถึงกับต้องเป็น
อ้าวอ้าวช่วยด้วย
น้ำอ่ะ
เอาหายแล้วมึง
ช่วยเร็ว
ไม่นะ
แม่งอย่าเล่นกับลิง
ยิง
แม่งลิงตายเย็ด กระโดดลัด
เฮ้ยระเบิดระเบิด
<laughs>
เฮียระเบิด
วิ่งเอวิ่ง
กล้ารับคน
เออไอ้โง่
ที่หน้าเหมือนรู้
เฮ้ยวิสเลเย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
ชิบหายแล้ว
นี่ไงวิสเลเยแล้วเอาโดนแล้ว
ลิงเปิดแม่งก่อนเลย
อย่า
มึงยืน
อย่าทำค่อย
เยแล้วเอาโดน
เออ
รอดรอด
จะไปไหนกันฮะที่ไหนกัน
เอาทันเดอร์
ไหนกัน อูทันเดอร์ผู้รอจังหวะอันสวยงาม
อุ้ย อุ้ย
โอเคดูมวยต่อดูมวยดูมวย
โอ้ย
สองคน
อื
เฮ้ยเอาดิพีเดพีเดไล่ไล่ไล่เอาไม่ไล่
ม เอ้าเอ้า พี่เดโอ้โหตัวของนายน่ะ
พีเดโดดใส่มันดิ
โอ้ตาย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 ้
โอ
เล่นอย่างนี้
วิ่งไปดิโถ่เอ้ย
โตอะไรวะ
เอาวิ่งไปทำไม
แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้มึงสั่งมันเข้าไปแล้วมันออกมา พีเดบอกไม่ตามมาลงไม่ทัน เดี๋ยวเมื่อกี้มึงสั่งมันเข้าไปแล้วมัน
พีเจแม่งประจำเดือนไม่มา
โอ้ดูดูวิ่งพลานวิ่งพลานเลยมึง
ตามมาลงไม่
วิ่งพลาน
เล่นพีดี
เอ๋วิ่งต่อไปเอี้ย
พีดีสายอะไรวะเนี่ย
พีเด ไว้อะไรสิบวิ เก็บพิมพ์ไว้อะไรครับพิมพ์ไว้อะไรนิ่งติดนิ่งกัน
ออกมาให้หมด
ออกมา
ไว้อะไรไว้อะไรสิบวิ โอ้ยไอ้เหี้ยรถดึง
กำแล้ว
ไว้อะไรอยู่
คุณเอก เห็นแวบๆคุณเจขอโทษด้วย
นี่เทพอับดอนเออ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาเอาระเบิดระเบิดเต็มหลัง
อุ้ย อะไรอืม
อะไรของมันอีกเนี่ย ดูดิลิ้นจุกปากเลย
เออระวังระวังระวัง
ว้าว
เฮ้ย
หลบแบบดิจิตอล นี่มานะให้ด้วย อ้าว
มา
โดดไปแล้ว
อ้าวผมนึกว่าทีมเราไปบวกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอามันไปเหี้ยแล้ว
เอาเพื่อนกูไปทำไม
เอาเอาเอา
อันตีแล้วเปิดอันตีแล้ว
อันตีแล้ว
เอา
เออนั่นแหละ
เอาไปเดี๋ยว
ผ่ากันให้หมด
โอ้ฉากให้มันโอ้โห
เอาให้หมด เอาให้หมด
คนเปิดมันหน้าตาดีก็งี้
เฮ้ยเอาป้อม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 
คนเปิดแบบอืมต้องยกให้คนเปิดไปนะฮะ
เปิดหน้าตา
คนเปิดยกให้คนเปิดนะ
ป้อมป้อมป้อมพิซเลเยอร์
คนเปิดเห็นไหม
พิซเลเยอร์ป้อม
ลากโซ่โดนทุกตัว
เอ้าทำไมทำอย่างนี้
เอาชิบหายแล้ว แล้วมันพิซเล
ทำไม ดูมันทำ
แล้วเราจะคิดถึงคุณ
โอ
โอเค้รีบแล้ว โอเคคุณตายแน่ตี้เราจะคิดถึงคุณ
คุณเอก
โดนโดนเหมือนกัน
มากับผม
ตายกันทั่วหน้า
พี่เดอุ้ย ยังไง
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
เอาเอามั่วมั่วมั่วซองเหรอไอสัตว์
เฮ้ยมึงว่ามึงดึกที่มึงเว้า
มั่วซองเหรอมั่วซอง มั่วซอง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มัวสอง
มั่วซอง
เป็นไงล่ะ
มั่วซองก็ตาย
ดัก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 
ว้าย
ดักดักดักบนตัวนึงดักบนตัวนึงดักบนตัวนึง
อ่าโอเคโอเคครับผมมาไล่ไปเอง ไปไหนแล้ววะ แม่ง
ไม่มีไม่มี
แม่งไปไหนหมดแล้วเนี่ย
แม่งไปไหนวะ
เฮ้ยบอก
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้แหละ
เรารวมรวมข้างบน
แม่งอาจจะมีพลังงานมวลสาร
โอ้
ไอ้เหี้ยไปไหนวะหายไป
นี่ไงล่ะ
ช่างแม่งแก่ตายปล่อยแม่
นี่
อืม
งแก่ตาย
ปล่อยแม่ง หนอนแดกตายในป่า
อุ้ยอุ้ย
เอาเอาเอาเฮ้ย
เลเยอร์
เอามาละเอา
ไปแล้ว
ออกมา
ออกมา
แดกพี่เอาไปแดกดิ
เอนจิเนียร์ได้ข่าวว่าเก๋า engineer ได้ข่าวว่าเก๋า นี่ไงจับโซ่ล่ามโซ่
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
โซ่ล่ามปรีโซ่ล่ามปรี
วิเบตปัน
นี่ไง
เอาให้หมด
ในการ
เอาให้หมด <laughs>
เอาอีกแยะ
เฮ้ยมันโอ้โห อะไรอ่ะมึงออกทำไมเนี่ยควายเอ้ย ทำไมต้องงองแงด้วยเนี่ย
บมือ้
โอ ช็อกดิสัตว์ช็อก
ครับ
ช็อกอยู่มันช็อก
เงือบอ่ะ
มันช็อกช็อกเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันมัน
เล่นออกพร้อมกัน
มันหลุดก็ได้มั้ง อ่า
เม่งงอนไหน
ร้านเดียวกันเลยนะ
มันอาจจะหลุดท่าน
เม่งงอน
ใครบวกกันนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครไปทำอะไรข้างบนน่ะ
วิ่งตามไป
พีเดย์ใช่ปะ
<laughs> วิ่งตามไปพี่เด วิ่งตามไป เอามันดิเนี่ย
หางว่ะ
เอามันเลย
เอาทันเดอร์ เกเอจะได้จบไปไว้นะเกมนี้เกมนี้ครับเกมนี้ก็
บอกตาหน้าไหม ไม่เอาอ่ะ
ตาที่ไหน
ปักหวาดก่อน
คุณไม่เล่นกับพีเดย์แล้วไม่งอน
นี่ไงนะ ฮุกมาที่ท่าน ท่านฮุกมันมา
เฮ้ย คุณเจหลุดหลุดแบบ
อ้าวนั่นไงโดนฮุกเลย มึงฮุกไขมึงฮุกไข มึง
ฮุกใคร
ไอพีเจอยากเล่นด้วยไหม
ฮุกไข มึงฮุกไข
เจอยากเล่นด้วยไหม
มึงฮุกไขสัตว์
เดี๋ยวไม่ก็ฮอน
ตายหาให้หมดนี่เจอคุณเจคิวหัวหลุด
อะไร
กระจายตายหาหมด
ผมออกเมื่อกี้ผมออกไปดูทีเอสนะเมื่อกี้
เอาเหรอ โอ้
พีเดอยากเล่นด้วยไหม
โอเค จีจีครับจีจีเลย
พี่เดย์อยากเล่นด้วยอ่ะ
พีเดอยากเล่นด้วย
แต่ก็จบแล้วนะฮะโอ้โห
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้จบไว้
ยี่สิบสี่ต่อสี่
มันจะได้ไวๆ
เบาๆเลย
เฮ้ยผมยังไม่ตายเลยว่ะ
โอเค
มันกี่นาทีเนี่ย
เล่นได้สัก สิบหกนาที
ฮะ
เฮียแม่งโคตรไวอ่ะ
เฮ้ยถามหน่อยเกมให้
สิบหก
ถามหน่อยเกมนี้มันตายยังไงอ่ะ
มันตายกันยังไงอ่ะ ผมยังงงอยู่เลย
ดูดิดูสกอร์ผมดิ
อ๋อ ตายคืออะไร นะ
เออความตายคืออะไร
<laughs>
ตายศูนย์ เป็นไปได้ไงวะ
มันเทพอ่ะ
โอเค